อ๋อจะเข้ามา
อืมเฮ้ยเนเน่แม่งติดบอร์ดสไตล์พาอันดับหนึ่งด้วยวะ
เติมใส่เติม
เออ แม่งแบบเป็น สไตล์พาร์ทสีทองคนเดียวอะ
ดอกแล้วตัวละครมึงโคตรน่า yes เลยสัส ตัวละครแม่งแบบใส่เสื้อแล้วแหวกนมอะ
โอ้ย
มึงไม่
ไอ้เหี้ย
แม่ง
ชอบแบบ Roblox เหรอวะ กูนึกว่าแบบมึงชอบแบบพิกเซล
ก็ชอบ โหนะ
เออมึงไม่ได้ชอบตัวละครแบบ8 บิตแล้ววะเพื่อน
นม Minecraft อะนะกระดอ Minecraft มึงเห็นวะเคยดูหนังโป๊ Minecraft ไหมแม่งกระดอเหลี่ยมเนี่ย
ไม่เคยแต่มึงน่าจะเคย
บางอันแม่ง บางอันแม่ง บางอันแม่งโตเหลี่ยมด้วยแต่กระดอแบบสมจริงอะไอ้เหี้ยแบบ แม่งใช้แอปอะไรทำวะ
ที่อะไรอย่างเงี้ย
มึงเชื่อไหมกราฟิกส่วนใหญ่แล้วแม่งไปทำหนังโป๊แบบ 3D กันอะแบบพวกเฮนไตเงี้ย
อืม
เพราะว่าแม่งรายได้แม่งดี และไอ้พวก
จริงไหม
ที่ว่าทำหนังโป๊แบบ 3D น่ะแบบ นั่นแหละ
อืม
คือแม่งแบบว่าเป็นระดับแบบว่าระดับเซียนอะ
ไอเวนมึงเลิกจากยูทูบเบอร์ไปเป็น
เออ
เพราะมึงลองนึกภาพดิแบบ
ค่าหนังโป๊เลย
กูนะเคยทำแบบแอนิเมชันพวกไอ้ พวกง่ายๆอะแบบว่าไม่มีอะไรเยอะอะแต่ว่าแอนิเมชันแบบเฮนไตเงี้ยมึงต้องทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าเหมือนสมมติกระดองมันเข้าหีใช่ไหม มึงต้องแอนิเมชันจุด
อืม
แล้วให้เวลาให้แบบ timing มันตรงกันอะ
ที่มึงก็มี
และให้แบบสมจริงที่สุดอะ ทำยากนะเว้ย แล้วแม่งคอมต้องแรงด้วยอะเพื่อให้มัน simulate หีอะ
อืม
เนี่ย
คือแบบคนทำต้องแบบมีฝีมือมากๆอะ
ปี
เมื่อก่อนไม่เข้าใจหรอกกูดูอย่างเดียวพอหลังๆเว้ยกูทำเองก็เลยเข้าใจอ๋อเหี้ยเกมมันต้องทำอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ผู้เชี่ยวชาญ
กูเชี่ยวชาญ
เออผู้เชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญหรือผู้หมุนนะเฮีย ว่าไม่หมุน
กูคิดว่านะเว้ย 90% นะพวกที่ว่าทำเฮนไตเนี่ยแม่งแบบว่าเคยมีงานประจำแบบอาจจะเคยทำพวกตัวละครในเกมอะไรงานมาเนี่ย แล้วแบบว่าน่าจะโดนไล่ออกไม่ก็แบบเงินเดือนไม่ดีเขาก็เลยออกมาทำไอ้นี่แทน
อืม อืม
ก็จริง
อย่าง
น่าสนใจสนใจไปตัดต่อคิดไหม
เออ
เออที่มึงพูดก็มีเหตุผลด้วย
ไม่ต้องตัดต่อแล้ว ทำ แค่ทำแอนิเมชันแบบ 3D เฮนไตได้ก็คือแบบมึงทำได้ทุกอย่างแล้ว กูเองถ้ากูยังทำไม่เป็นเลย
อืม
แค่ใส่กระดูกตัวละครเนี่ยที่แบบตัวละครแม่งยืนตรงๆเออแม่งยังยากเลย
ทุกอย่างลองแล้ว
ต้องมีเวลาด้วยมันก็ยากแล้วก็มีเวลาด้วย กูทำได้แต่ส่วนใหญ่แบบแอนิเมชันรถอะไรพวกเนี้ย
อืม
โอ้ย
น่าสนใจ
เนี่ยมึงก็
ที่มึงพูด
ถ้านี่ถ้า กูแบบว่า กูก็อยากทำเหมือนกัน ถ้ากูมีเวลานะแต่ตอนนี้กูรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาแล้วแบบ เวลาเรียนรู้มันน้อย ยังไม่ค่อยรู้อะไรด้วย
เห็นไหมช่วงนี้ทำงานทำงาน
อืม
ไม่แน่กว่าจะแบบว่าไม่แน่จุดหนึ่งใช่ไหมกว่าจะทำเฮนไตเงี้ย
อืม
เฮนไตไอ้ชิมีชิดอยู่ในเนื้อเรื่องแบบกับเนเน่ อะไรเงี้ย
โอ้
เออเอ้ยทำไมต้องมีกูด้วย
เออน่าสนใจนะกูรอดู
มึงเห็นไหมเฮนไตส่วนใหญ่อะแม่งไม่ค่อยมีหมวยเว้ย ตรงเนี้ยเพราะ
อืม
สวย
ว่าแม่งไอ้ ตรงหมอยเนี่ยเส้นผมไม่ว่าอะไรก็ตามอะแม่ง simulate ยากที่สุดแล้วยากแบบยากเหี้ยๆแล้วมันเสียเวลาด้วยบางทีถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าเออมีผมมีอะไรนะโอเคแต่ถ้าเกิดมีตรงหมอยเนี่ยอะลองนึกภาพแบบ generate หมอยมาแบบรุงรังเลยใช่ไหมแล้วแบบกำลัง yes กันอยู่เออแล้วแม่งต้องทำให้หมอยเนี่ยมัน
อ่ะ
interact กับตัวผิวหนังด้วย นึกภาพในชีวิตจริงอะแบบมึงชักว่าวเงี้ย มือบางที
อืมมันต้องแบบ
มือที่ชักเนี่ยเออมันต้องมี
เขาเรียกว่าเป็นเหมือนรอยย่นของผิวหนังเลยนะมันต้องย่อนตามผิวหนังมาด้วยเออ
อาใช่
อืม
ๆประมาณนั้นประมาณ มันเลยยากแล้วก็ส่วนที่ยากก็น่าจะเป็นส่วนที่แบบว่า
อืมส่วนไหนวะ
ไม่คนเยอะ ถ้าเรื่องไหนอะมันทำแบบว่าให้เห็นแบบข้างในของตัวละครได้มึงนึกภาพออกไหมแบบเห็นพวกอะไรนะ
อ่าฮะ
ไอ้ข้างในหีอะ ข้างในหีข้างในควยแล้วแบบตอนน้ำแตกอะ
อืม
นึกภาพออกใช่ไหมประมาณนั้น อันนั้นแหละส่วนยากด้วยเพราะแม่งต้อง
อืม
render เว้ย แบบว่าผ่าตัวละครครึ่งหนึ่งอะแล้วก็แบบ ทำให้มันมีไส้ในอะไรข้างในของมันอะ แล้วก็ render 2ชั้นอีก
อืม
แต่ส่วนที่ดูมาส่วนของนมเด้งนมใหญ่ๆใช่ไหมแบบตอนเวลาเย็นมันเด้งอะอันนั้นน่ะทำไม่ยากหรอกทำง่ายอยู่ ส่วนยากจะเป็นส่วนของเส้นผมนี่แหละ
อืม
ต้องทำยังไงวะถ้าเกิดว่าแบบมึง render ไม่ได้เส้นมันใส่ก้อนๆเข้าไป
render มันไม่เท่าไรหรอกถ้าคอมมึงแรงมันก็ render ได้มันอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก4-5ชั่วโมงนะต่อ แล้วแต่คลิปแล้วแต่ detail แต่ detail ที่ว่า
อืม
อืม
ทำยากก็เป็นส่วนของเนี่ยเวลาควยแบบเข้าในหีอะตอนนั้นแบบกำลัง yes กันอยู่อะอันนั้นทำยาก
อืมแล้วก็
ต้องมี แบบว่าเออมีแบบผิวหนังปลิ้นออกมาด้วยนะนึกออกเปล่าแบบตอนใส่เข้าไปแล้วตอน
เออ
ไม่เลย
ดันออกมาเออต้อง simulate ขนาดนั้นด้วยไอ้เหี้ยเพื่อให้มันสมจริงอะ ถ้าต่างกับพวก 2D เงี้ยแบบไม่ใช่ 3D นะแบบ 2D ทำง่ายหน่อย
อืม2D มันก็นานแค่แบบ อยู่ที่ bitrate ที่ว่าเราจะตั้งตอน output อะส่วนถ้าเป็นที่ดีก็ต้องแบบพวก texture พวกรายละเอียดอะไรพวกเนี้ยยิ่งเยอะมันก็จะยิ่งนานนะตอน render อะไรเงี้ย
Texture แสงเงานี่สำคัญแล้วก็การ simulate พวก
เออ เออ
มีคนโน้ต พวก simulate แบบผิวหนังอะไรเงี้ย
เห็นนะ
ทำได้
สึกนะ สวย
มีอีกตัวหนึ่งนะ รู้สึกมีอีกตัวหนึ่ง
ใช่ใช่
เฮ้ย
รู้สึกว่าถ้ามันโดดนะโดดนะ เฮ้ยมีเพื่อนมาเสือกเต็มแล้วเพื่อน
กลัวแล้วล่ะล่อแม่งเลย ไกลๆนู่นเลย
อีกฝั่งนี้
อุ้ยเหี้ยสไนวิ่งผ่านกูไป
บนเขาดิใช่ปะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งตรงข้าม วิ่งออกมาทาง
นี่กระสุนแล้วแม่งยิงติดไฟด้วย
ขวาตัวนึง ทาง กลาลูกกลา
ไหนแล้วกูมองไม่เห็นใครแล้ว
100 ล็อกหนึ่ง ม้าเขียวเพื่อน
เออดูแล้วม้าเขียวแต่มองไม่เห็นใครเลยเนี่ยต้นไม้มันบังหมดเลย
<laughs> เฮ้ยเพื่อนเมื่อกี้ทางขวาอีทางมาแล้วเว้ย
ให้มันลุกก่อนให้มันลุกขึ้นมา
สวยสวย
ไม่ให้ลุกเว้ยกูร้อน
อ้าว
มึงเก็บ self มาดิ มึงจะให้มึงทุกคนทำไมอ่ะ เสีย self เหรอ <laughs> เสีย self
เดี๋ยวเสีย เหี้ยเสียเซล อยู่ไม่ได้มาเข้าเมืองแล้ว
เออ
ที่ทางหายไปไหนวะ
เฮ้ยในโซล่าที่เราผ่านมา
มันวนมาเข้าโซล่า
เออ
แล้วก็โดด
แรงแม่งยิงกูอยู่
หาไม่เจอ มองไม่เห็น
โดนที่อื่นได้เหรอ
อืม
หมด 200หมดครับกระสุน ที่ไหนเล่นอยู่วะ ก็ต้องเข้าวงเพื่อน
เออเออ อืมโดนเคาะมาจากไกลๆจากฝั่งโน้นฝั่งโน้นภูเขาโน้นภูเขาภูเขา
ไหนวะ โอเค มามา
เห็นแล้ว
เป็นไง ขอเปลี่ยนยุทธวิธีแล้ว
เห็นซามูไรนะตัวเดียว
มาเล่นสไนยัง
อืมสไนสันเอ้ยน่าจะปืนเคาะมั้ง
ไม่แน่ใจไม่รู้ไม่ได้ดู
เฮ้ยข้างหลังเรามาแล้ว
อ่า วิ่ง
อืม
ที่เกียจปืนกล ไหวปะ สวย เหี้ย
ฝั่งนู้นก็โดนยิงไอ้เนี่ย
สอง
เอาฮิว
เห็นแล้วทีทาง
สวย
บ้านดีกว่า ยิงไม่โดน เยอะมากเยอะมากข้างหน้า นัดเดียว
อืมเอาไอ้มากเลยนะ
เห็นแล้วกูเห็น
โอ้
เหี้ย ตีไอ้สัส
อืมแล้วกูวิ่งเลยมันเฉยเลย
มาเรามาหาเว้ย
เข้าเมืองกันไป
โอ้สัตว์ ไปจองที่
ไปจองที่กัน ระวังขวา
ม้าเขียวนี่ของใครเดี๋ยวนะบนหลังคาเขียว ไอ้เหี้ยโดนหัวเนี่ยที่ดอก เห็นเส้นนะเพื่อน
เฮ้ยมัน
อะไร
ยิงโดนกูเฉย
จริง ปืนอะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันเหมือนอะไรอ่ะแต่มันไม่ใช่
อืม
เห็นไหมให้หนุ่ม
โดน
เห็นทุกตัวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมาทางนี้เว้ยมองบีบ
ตรงนี้
เฮ้ยขวา ล่าง ยิงไม่โดนเลยสัตว์ เออ
เฮ้ยไอ้ตัวมันขาตรงกลางมันมาแล้วเว้ย
มาแล้วกูอยู่กับมัน เฮ้ยข้างบนหลังคา ไป
ตัวเดียวตัวเดียวตัวท้ายตัวท้ายน้ำแข็ง เข้าไปข้างในแล้วเข้าไป ในวงแล้วเฮ้ยหน้ากูหน้ากู
ไม่
เข้าบน
ข้างใน
ไอ้เหี้ยแม่ง
ระวังลูก
เออ
สวย
ไอ้เหี้ยยิงแม่งเดินผ่านหน้ากู3-4 รอบไปสัตว์ยิงไม่โดนยัดแม่
<chuckles>
ลูกซองหัวดอ
สองเล่นยาก
สองจริง